โอ้ย บิว บิว
ใหญ่ เร็วเร็ว
ลูกมา
เร็ว เร็ว
สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์ค่ะ
ไปเรื่องแต่
เพิ่นบ่สบายจ้ะ อันนี้เพิ่นก็เลยเป็นอันนี้เด้อจ้ะ อ๋อ นี่ โอ้ยเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขนาดหมาก็ยังพิการ ถ้ายามบ่สำบายก็เป็นอันนี้ คือคนเฮานี่ล่ะ เออ ไก่ อุ้ย แพงเจ้าของขนาดนี้น่ะเด้ เออ เนาะ จักเดือนแล้วนี่
หมอตั้งแต่ลงดำนา
ฮะ โอ้ เสียดาย
โตน้อยมาบ่สมบูรณ์
ฮะ เสียดายไม่ได้พกอาหารเม็ด เมื่อวานนี่ไปพกอาหารเม็ดจะไปแจกตู้
ฮะ
โอ้ จักหมาไผเลยเนาะ อันมาหาอันเลาะแถวอ่างเฮาน่ะล่ะ
แต่ตู้ก็มีตู้
ฮะ
ตั้งแต่เกิด
ฮะ ตัวพูนกับพิการคือกัน
ใน เนาใน
โอ้ แม่
เนากี้กับพิการคือกบนี่ก็กระดองเอา
ฮะ
ไปเริ่มเรื่องกว่าเราเด้อ
อันนี้ก็ปาดเจ้ามีแต่หมา
รุ่นเดียวเลยนะนี่
ฮะ รุ่นเดียวกันเลยเนาะ โอ้ ลูก โอ้ นี่ นี่
ดูแคลรี่นะคะ
เออ ข้อยละว่าเพิ่นนั่ง
กระดองกรุบกรุบกรุบนี่เด้อ
ฮะ
เออ
มาเด้อนะ มื้อหลังจะเอาอาหารมาให้กิน มื้อนี้ฟ้าวพูดบ่ได้พกอาหาร
มาเร็ว
อ้วนอยู่เด้ตัวนั้นน่ะ
อ้วนนะ อันเตอัน
อันนี้ก็อ้วนนี่นะ
แข้งขามันอ่อน
แข้งขาเพิ่นบ่ค่อยดีจ้ะ นี่ โอ้ เนาะ มันมีโอกาสหายติฮะ เจอแล้วเนาะ
แล้วแต่เกิดเลยนี่
เออ ไก่
กระดูกอ่อนและเพลระ ฮะ ไหน เออ
กระดูกอ่อนเลยเนาะ
เออ เอ้า แม่ระไปนั่นแหละอัน
เออ เนาะ มันพัดเพียบมันจังซี่เนาะ เอ้า จักก็จะหายบ่ มันฮู้เลยเนาะ
ไม่กี่เอ้ย
เออ ไก่
ยังบกเหี่ยวโลลองบ่
เออ ตะวีแช่วะน่ะ เฮ็ดวีแช่อะ
นั่งแล้ว
ตะวีแช่ เนาะ
ตามธรรมชาติอันนะ
ไปอีก
เอา
เพิ่มในคลิปกินแล้วเลย ตะไอ้วีแช่ให้น้องหมาหั่นละเนาะ อันนี้เพิ่นก็ย่างบ่สมบูรณ์คือกัน สรุปแล้วหมาบ้านนี้มีแต่หมาอันมีปัญหาเนาะ เรื่องขาเนาะ เพิ่นแขนขาอ่อนแรงแม่เดียวกันหะ
มันบ่สมบูรณ์เลย
เออ
กระดูกอ่อนมาเถอะ
เพิ่นฮ้อนเด้นี่เนี่ย เพิ่นมุดอยู่นี่ฮ้อน ตัวพุ่นก็พิการอีก
พิการหั่นก็เด้
ปอ
ตัวไหนเด้อ
ดีเอ้ย
เดี๋ยวมาไปแล้ว ลูก เร็ว เร็ว เร็ว
มาเบิ่ง
มาเร็ว เร็ว
เออ ไก่
รุ่นเดียวเลยไหนอะ
สาธุเด้อ ผู้เลี้ยงให้ได้บุญกุศลเด้อนี่ โอ้ย
ไปรุ่นดีนะ แม่หัน
นั่นน่ะโอ้เนี่ย
แม่กี้ เออเจอกะลากไปเลย บ่รู้น่ะกี่อัน
นี่เพิ่น
พยุงโตอันบ่ได้
พยุงโตเพิ่นก็บ่ค่อยได้ปานใดเนาะ
บ่แข็งแรง
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแต่
โธ่
กินจนสิเบิดแล้วแต่มันได้ส่ำนี้
กิน เออหางมันได้ซ้ำนี้
เนี่ย เพิ่นก็ร่าเริงแจ่มใสอยู่เด้อจ้ะ
โอ้เก่งขนาดได้หันใด
ก็คือนี่เฮาขนาดเลยนี่เนาะนี่เนี่ย เนาะสามตัว
บ่รู้น่ะกี่แต่อย่างนั้นบ่รู้น่ะนางสินะ
ไก่
อันซิ
อันน่ะในป่าเหมาะ มะลิไห้ตัวน่ะ
โอ้นะมึกเอามึกอีละอยู่อันทีมไปอันเกีย
ตัวนั้นแม่เพิ่นน่ะเนาะ
เออ
แม่ผสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์เลย
หรือเพิ่นได้เสื้อพ่อเพิ่นเหรอ
จักแล้ว
นี่เด้อค่ะบ้านเพิ่นก็ใหญ่ๆเด้อนี่เด้อ บ้านซ่องเพิ่นใหญ่เด้
ตายอีสโล ส่งมาอยากนี่
<laughs> แต่ก่อนนี้แถวนี้เป็นป่าบ่ได้มดแดงหลายขนาดสมัยก่อนน่ะ สมัยในก็ปั้นสมัยเนาะอันอาจ
อืม
ตาอดตาเจียนั่นน่ะจักนะ หาอยู่หากินนี่แหละเนาะ แต่เด้อมาโซ่กัน มื้อหลังจังเอาอาหารเม็ดมาให้กินเด้อ มื้อนี้ฟ้าวจังแรง จะได้ได้หิกับปะยอเด้ บ่หิเปให้จออยู่แล้วหิกี่
อืม
ต้มเพกี่ละ
ขนาด
แม่เพิ่นก็ได้ ไม่ตะเราจะได้
บ่ตาดูไปเปอิดอุ้ยละไก
ไปพวกเนาะ ไก
ไปสิไปเอาฟืน ค่างานแล้วบ่ได้ไปซะ
ไก
อืม เตรียมโต๊ะระเบิดนี้สิไประเบิดท่าใหญ่เอ็ก
ไปหาฟืนก็ จะน้อยก็เนาะ
อืมให้มันเย็นจะน้อยก่อน
ว่าไงคะ ก็มีมันนะจอสไหนเท่า
อืมมีสิ
ตาสมอกสไหนแล้วตาหมอ
ได้มา
บุญไผ่กำมัน
มันก็เนี่ยก็มาอยู่อันน่ะมันก็นึกบ่อีกไก
เลี้ยงเอาบุญน่ะเนาะ
เออ
นั่นน่ะ
ลากไปบ่รู้นะกี่ดิอันตุ้ย
แต่มันก็แจ่มใสเด้มันร่าเริงแจ่มใสดีเด้อน่ะ
เร็วๆ อืม เปิดบานกูตังกวนรูปกันนะรูรู
ฮะ โอ้ย ตกคะนาไป
อืม
ไปหาซองกบซองเขียดไปนำเจ้าของเพิ่นตกคะนาห้องว่าซั่น
เปกาอุ้มเถอะมาปะบายาอุ้มมาลับอนาดะมาเตีย
เนาะอีบ่นึงอ่ะเพิ่นอยากไปนำเนาะ
อีโปตังกันเนี่ยแล้วโอ้ยโปตังให้ไหนล่ะ คานไปเลยขยิบก็ดิไปเลย
พอแห้งแล้วเนาะไก่ อีผู้ทายขาไก่ไว้
อืม
ตะไก่เนาะเขาเรียก
ตังไร
ตะไก่เนาะ
อืม
เจอเลยอัน มีแต่หายแต่ สมัยก่อนมันหลายเนาะไอ้เขาเรียกอะไรนะ ลำไยอะนะลำไยป่านะ
โอ้ตะเนิม
ที่มันคันคอน่ะ
เออลาใส่เลยให้ตะเนิม นั่งตะเนิมรุนแล้วเลยดอกกี่ดอก
จ
กูจะขี้เจอั
กตะเนิมอย่างแต่ว่ามันโอเค
ตะเนิมคอเล่นคอเล่นอะไรลังตะเนิมเออ
คอแลนใช่ไหม
ให้ จ่า
อย่าบอกนะไก่เจ้าก็เป็นคือกัน
เป็น บนังโตมโตให้ตักบ่ได้สมบูรณ์เลย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เบิ่งนะหั่นน่ะ
พวกน่ะย่างกันอ้าวย่างกับขาบ่ตรงกันเลย
โลไหนรู้โลไหน
โอ้ยบาทนี้
ถ่ายแบบธรรมชาติเนาะเฮ้ย
ธรรมชาติแล้วเนาะ อยู่แบบพอเพียง
เต็กย่างหั่น กะเดียวแล้วหั่น
โอ้ย ไก่เพิ่นตัวนั้นก็ได้ไหม โอ้ พี่น้องเอ้ย ไก่ตัวนั้นก็ เบิ่งดูนี่ ฮะ มันฮ้อนเนี่ย พุ้นน่ะ ตัวนี้ก็ย่างบ่เสมอกันอีกบัดนี้ เจอเนาะ ไก่ก็ได้ เอาลองเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง ปกติไก่เพิ่นสิย่างอันเสมอกันเด้ เห็นบ่ ถ้าย่างไก่ตัวนี้สองตัวสามตัวเลย พุ้นน่ะ เพิ่นฮ้อนนำลาพุ้นน่ะ เออ เอา
นะ นะ ไข่นะ
เออ พุ้นน่ะ เพิ่นแล่น แล่นบ่ปานใดเนาะ ได้สองสามก้าวแล้วเพิ่นก็ลากขาเพิ่นจ้ะ นี่ละเบ้อเนาะ บุญไผกรรมมันจ้ะ เพิ่นก็นอนนำกันนี่สามตัว อยู่ดีมีแฮงเด้อ กักนำไปมึง มึงเอิดมาแต่ไกล เดี๋ยว เออ จิน้อยก็คุ้นเคยเฮาก็สบายแล้วบัดนี้ เนาะ โอ้ อันกะเต้าอ้อย โอ้ย นั่งอยู่พู้นซะเมาะ เออ เพิ่นฮ้อนบัดนี้ล่ะ ฮ้อนแฮงนะลูกเนาะ ขี้ดินก็ไคแน่ ขี้ดินเย็นอยู่ เพิ่นน่ะ อันทัน เมื่อกี้เฮาอยู่ในบัดนี้มีมิตรภาพแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ เศร้าเจ้อ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่องมาดามเมืองโพธิ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ